เข้าสู่ระบบรายงานตัวออนไลน์ โดยการสแกน QR Code นี้ เมื่อเข้าสู่หน้าจอระบบรายงานตัวออนไลน์แล้ว จะขอยกตัวอย่างการรายงานตัวของ เด็กชายสมชาย ใจดี เลขที่ผู้สมัคร 66208099 โดยมีเลขบัตรประชาชนดังภาพ เริ่มจากให้ไปที่ช่องค้นหาพิมพ์ชื่อหรือสกุล เมื่อเจอแล้วให้คลิกที่ชื่อของนักเรียน แล้วกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ถูกต้องทั้ง 13 หลัก จากนั้นกดค้นหา แล้วเลือก รายงานตัวแล้ว หรือถ้าต้องการจะสละสิทธิ์ให้เลือกสละสิทธิ์แล้วแนบไฟล์ภาพบัตรประชาชน ไม่จำเป็นต้องเซ็นสำเนาถูกต้องก็ได้ แล้วกดบันทึก จากนั้นก็แคปหน้าจอหรือถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน เป็นอันเสร็จการรายงานตัวออนไลน์แล้วค่ะ